เดี๋ยวมาทำรีวิวให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่วันนี้ถ้ามีตัวไหนที่เอาได้ก่อนราคามันเปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้หนูจะใช้โปรของเดือนที่แล้วอยู่นะ เดือนสิงหา
ใช่
ยังลากโปรมาให้อยู่ แต่ถ้าพรุ่งนี้จะอัปเดตราคาโปรโมชั่นตัวใหม่แล้วพี่จ๋าบางตัวมันอาจจะไม่ได้ต่อโปรอย่างเช่น 411 ไม่แน่ใจจะต่อโปรหรือเปล่า
อันนั้นจะไม่ได้ต่อ
กางเกงโพลีเสื้อไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยนะแม่นะรีบไปเอาเฝ้าก่อนเลยรอคาโก้ได้เดี๋ยวมาเสื้อขอบให้ก่อน
ได้จ้าขอมาเซอร์ขอบก่อนนะ
นะคะขาสั้นชายพี่วันฤดีมี 410 KWE พี่ตัวดังเลยมีได้มาเยอะหนูเอามาสต็อกไว้ขายล้วนๆเลยโคตรดีใจปกติ 410 หนูมาแค่3ลูก5ลูกต่อล็อตมีรอบนี้ได้มาใครที่ขายขาสั้นผู้ชายหาเรื่อยๆนะคะรีบไปเอาเลยพี่
มาเอาได้เลยค่ะ
410 410อ่ะเสื้อยืด crop จ้ะผ้าขาว
ครอบแฟชั่น
พี่เดี๋ยวให้น้องเซนขึ้นหมุดเสื้อ crop เลยก็ได้นะคะเสื้อขาวแฟชั่นเมื่อกี้ 2,600 ค่ะพี่สาวลีนะคะอันนี้เป็นเสื้อ crop ผู้หญิงเด้อ
อุ้ยภาพตัวนี้ดีน่ารักอะ
อุ้ยน่ารักอะลูกค้านี่ วัยรุ่น
ครอบแฟชั่น
อันเนี้ยใครมาหาเสื้อวัยรุ่นเอารุ่นนี้เลยเสื้อ crop วัยรุ่นนะคะเสื้อ crop เป็นทรงเสื้อยืดเด้อนะคะเป็นทรงเสื้อยืดเด้อ 6,500 รีวิวหนูส่งให้ฟรี
เนี่ยสวยมากคุณแม
นี่อุ้ยเพิ่งเห็นว่าเป็นอเล็กซานเดอร์ด้วยนะมีปัก
่
แบบว่าแฟชั่นนี่งานมือหนึ่งมือหนึ่งป้ายห้อยผสมมาให้ลูกค้าป้ายแพนด้ายืด crop หลุดมา มี1ก้อนรีวิวอันนี้เลยเนาะ
หนึ่งก้อนรีวิว2ก้อนเต็มนะลูกค้า
แล้วก็2กระสอบเต็มก้อนใหม่นะคะรีวิวก็น้ำหนักครบนะแม่แต่ว่าเป็นลูกที่หนูแกะแล้วนี่แหละนะลูกที่โชว์หน้าไลฟ์เลยลูกค้า 6,500 บาทตก
สวยมาก
น่าจะเกือบ300ตัว เกือบ300ใครจะไปแบ่งขายแบ่งโกยเอาได้เลย่
ใช
นะคะรหัส CF ลูกรีวิวกอไก่78 แม่
กอไก่78มาได้เลยจ้ะลูกค้าจ๋า
มันมีแบบสาวอวบ oversize ด้วยนะ
นี่
แม่เห็นแบบว่าเห็นมันไม่ค่อยสั้นกุดจ๋ามันเป็นแบบว่างานแบบไซส์ใหญ่ oversize เขามีผสมมาให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋า45 โลค่ะพี่มีทรง hood ด้วยนี่นะ
นี่
นี่แบบนี้
ใช่บางทีดูมันเป็นอย่างเงี้ยแต่คือมันเป็นไซส์สาวอวบนะแม่นะเนี่ยถ้าน้องใส่ก็คือสะดืออยู่
สั้นนะสั้นนะแม่
มันต้องยืดไงมันต้องยืดตามตัวออกข้างไปอีก
ถูก 45 โลอันนี้ยืด crop ยืด crop ลูกค้า
สวยนะลูกค้าจ๋าเป็นใครที่หางานแนวแบบว่าอยากไปไล่ขายต่ออยากไปแบบว่าขายตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า
โอ้โห
กลุ่มแบบนักศึกษานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะกลุ่มเด็กวัยรุ่นเยอะๆลูกค้าจัดได้เลย
นี่นะ
6,500 บาทได้ประมาณ300ตัวใช่ไหมไอ้พลอย
ใช่ใช่ค่ะพี่เยอะ
นะคะโดยประมาณนะคุณแม่เอาไปนะแม่จ๋า
นี่แบบนี้
ตัวเนี้ยคือขายได้เลย 79 89 ได้เลย เพราะว่าน้องเป็นงานแฟชั่นนะคะ
อุ๊ย
ขี้หมูขี้หมาก็
สวย
59 บาทเนี่ยลูกค้านะ เนี่ย
เหมือนงาน Y2K ที่เขา
ใช่
เดี๋ยวนี้แบรนด์ทำกันเยอะนะแบรนด์มือหนึ่งทำกันเยอะตัว
แล้วมันก็จะผสมแนวทรงเสื้อ baby tee อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ baby tee feel นั้นรีวิวโลลิได้ไหมคะโอ้ถ้าในไลฟ์สดไม่ได้เปิดเลยพี่วันนี้
อาจจะยังไม่ได้รีวิวเลยแม่ เพราะว่าเดี๋ยวน้องขอเคลียร์ตัวที่น้องเปิด
ใช่
preview ไปก่อนนะ
ใช่แล้วพี่เพน
เมื่อวานติดค้างงานลูกค้าไว้ วันนี้ก็เลยแบบว่าขอมาแบบว่าไอ้นี่ก่อน
นี่ สวยทรงวัยรุ่น
เนี่ย อย่างทรงเนี้ยเหมือนแบบคุณแม่ดูมันอาจจะดูแบบว่าไม่ crop ใช่ปะแต่คือนางรูดข้างได้จ้า
รูดรูด
แล้วก็คือ
เออ
สาวอวบเด้อแม่เด้อเนี่ยก็รูดข้างน้องก็แบบว่าโชว์พุงอยู่
นี่ ใครไม่อยากได้งานแก่ใครไม่อยากได้งาน่แก่อยากได้งาน
นะคะ ใช
วัยรุ่นล้วนนะคะมาเอาเลยลูกค้ามาเอาเลยนะคะเสื้อ fur มีไหมเสื้อ fur มีงานญี่ปุ่นค่ะตัวเองทักขอดูรีวิวได้เลย
อุ้ยเฟอร์ญี่ปุ่นขายดีเวอร์แม
fur ญี่ปุ่น่ออกแบบรอบละ 3-4 ลูก 3-4 ลูกแม่ทุกวันเลยนะคะใครสายไลฟ์สดน่าจะชอบงานญี่ปุ่นเพราะว่ามันเป็นแจ็คเก็ตแบบ
ใช่
คุณหญิงคุณนายเลยพี่
มาคุณหนูมากเลยนะ
โอ้
คุณนะอาจจะไม่ได้แฟชั่นแบบว่าเท่าแบบสาวจีนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนางแบบมีความแบบคุณหนูนะแม่เอ้าเวลาไปญี่ปุ่นนะเขาก็ใส่
นะคะ หูสวย
fur ใส่ขนเป็ดกันไง
Fur จะ
เพราะฉะนั้นมันดีอยู่แล้วค่ะ
ถ้า fur จีนอ่ะมันจะเป็น feel แบบเหมือนแจ็คเก็ตโอป้านิดนึง
เออ
แต่ถ้าเป็น fur ญี่ปุ่นนะมันจะ feel แบบโอ้โหคุณนายเวอร์
ใช
คุณนายดายุกเว่อร์ feel นั้น
ผ่านหลังไปซะแบบเงียบ
<laughs> แล้วเลือด วิ่งผ่านหลังไปเลยจังหวะนี้ลูกค้า
ๆนี่
6,500 บาทนะคะยืด crop 45 โลหลุดมาใครจะเอาเอาเลยนะคะใคร F แล้วไม่ได้โอนมาก่อนอันนี้ก็คือน้องติดแบ็คลิสต์ไปมาแล้วหมดแล้วนะแม่นะขอร้องอ่ย่ามาขอหนูปลดเลยเพราะว่าบางคนขอหนูปลดปุ๊บนะแม่เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
ใช
F แล้วก็ไม่ได้โอนเข้ามา
ขออนุญาตพูดแล้วแม่นะว่าแอบโกรธเหมือนกัน
เล่าให้ฟัง
เมื่อวานชาวบ้านชาวช่องเขาแห่กันมา F เขาอยากได้ขอี่งไปขายเขาแย่งกัน
อุ้ยน สิ่งนี้
F จะตายหงตายห่านะคะคุณมาปาดเลยคุณมาปาดชาวบ้านเลยอันนี้หนูขอพูดหนูได้เอ่ยชื่อนะว่าเป็นเจ้าไหนนะ
ใช่แต่พากันมา
คุณปาดเลยนะคะบางทีหนูก็สงสารลูกค้าเจ้าอื่นนะที่เขาเหมือนประมาณว่าพิมพ์มาหาแอดมินนะพี่อุตส่าห์ตื่นมารอทำไม
จริง อุ้ย สวย สีแดง
11 โมงเนี่ยพี่ตื่นมาทำไมพี่ F ไม่ได้แต่เจ้า
จริง
F ได้ไม่โอน
ไม่โอน อุ้ยเสียงเราพร้อมกันเลย
แล้วอย่างวันนี้ทักไปด้วยนะพี่หนูขอตามยอดนะทั้งแต่เมื่อคืนพี่สาวเมื่อคืนหนูตามยอดลูกค้ายัน 4 ทุ่มอ่ะลูกค้ารีบโอนนะรีบโอนนะเช้ามาไม่โอนไม่อ่านแชทหนูด้วย เนี่ยแหละดี
อาจจะหลับอยู่หรือเปล่า M12 ไหมพรมแขนสั้นเดี๋ยวมี 55L ค่ะพี่ยังไม่ไปนะ
ใช่มี hood ด้วยใช่ไหมอ่ะ
ฮูดเหลือปะ
สเวตเตอร์ hood มีเห็นมีรูปรีวิวนะ
เหลือ
ML 02 จ้ะน้องเซน
ML02
hood สวยนะ
ใช่ ML02
เนี่ย
หมด
หมดบอ
รีวิวหมดบ่ เพราะว่ารีวิวน่าจะเป็นลูกของคนที่ได้สุดท้าย
น่ะ
คนที่ได้คนสุดท้ายอ่ะเขาต้องได้ลูกรีวิว
เห็นไหม
เขาคือใคร
เห็นบอ
เขาคือใครหนูไม่รู้เผื่อแบบบางทีเซลล์เปิดบิลผิดหรือเปล่า something like that อะไรแบบนี้นะคะM12 หมดค่ะพี่วานฤดี
นี่ โอ้ยขาสั้นชายหมดเกลี้ยงเลย
M12 หมด หมดเกลี้ยง งานจีนหมดนะแม่มีญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่น KWE จ้ะมีญี่ปุ่น KWE
410
ใช่ นะคะ ตัวนี้ 6,500 ยืด crop ยืด crop มีไหมลูกค้า มีใครรับไหม ถ้ายังไม่มีก็รีวิวประมาณนี้เดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวหนูเปลี่ยนงานแล้ว
นี่ ใช
เดี๋ยวหนู่ไป
นะคะ
รีบไป run ตัวอื่นให้นะคะ ใครอยากได้ยืด crop ก็ตามมาเด้อ
ตามมาได้เลยนะแม่นะแจ้งขอรหัสน้องได้เลยถ้าอยากมาเอฟย้อนหลังนะจ๊ะนี่นะลูกค้าลูกคงรูดข้างอะไรเงี้ยงานแนวแฟชั่นทั้งกระสอบเลยแม่
ใช่โอ้สี งานรูดข้างเยอะ
เนี่ยลูกค้าอันนี้บ่ได้ขาดเด้อมันเป็นแบบว่าแนวแบบว่า
เซอร์แต่งขาดเว้าหลัง
อย่างนี้ อะไรนะเว้าหลังเว้าพุง
feel นั้น เว้าหลังเว้าใจเออ อุ้ยนี่ไซส์
เนี่ย
M งานรูด
งานแฟชั่นยกลูกเลยแม่ถ้าใครจะเอาก็
6,500
รหัส CF ก็ตามให้ขึ้นบนหน้าจอของ
ขึ้นบนจอให้แล้ว
ทุกท่านเลย
ถูกต้องงานเด็กมีไหมพี่อยากได้แบบไหนจ๊ะ
และผ้าสะอาดด้วย
อยากได้งาน เสื้อรวม เสื้อผ้ารวมหรือว่างานกันหนาวดี ถ้า body เด็กไม่มีเลยนะตัวเอง
body บางหมด
ใช่เด็กเล็กนะ เด็กงานเด็กเล็กไม่มีเลย
body บางไม่เคยเหลือติดโกดังเลยลูกค้าถ้าอยากได้
ใช่ บอ
body บางต้องจองให้ได้อย่างเดียว
ใช่ต้องจองให้ได้ รอบนึงมาแค่
มันน้อย
ลูกเดียว
เพราะว่าแม่นึกคิดดูนะว่านึกคิด
นึกคิด
100 โลกว่าจะเก็บ body บาง
วินี่สวย
ก็คือเก็บกระตาแหก
นี่ crop แฟชั่นแทบจะหัวล้วน ลูกค้าเปิดกระสอบเสื้อยืดบางทีเจอ crop ติดมา 10-20 ตัว อันนี้คือ crop ล้วนเลยนะ
ขอบล้วน
45 โลนะคะ
เนี่ย
มีกันหนาวไหมกันหนาวผ้าอะไรงานเด็ก ถ้างานเด็ก
เก็บเลย
มีแจ็คเก็ตผ้าฟลีซมีสเวตเตอร์คอกลม มีงานแฟชั่นฤดูหนาว นะคะ มีงานแฟชั่นฤดูหนาวลูกค้าหลายหลายแนวเลยหลายแนว แต่ถ้าเป็นแบบบุนวมเด็กตอนนี้ของหมด บุนวมเด็กเดี๋ยวต้องรอ งานญี่ปุ่น KWE น่าจะสิ้นเดือนกันยา แล้วก็ลิงด้วยลิงก็ช่วงน่าจะช่วงประมาณนั้น สิ้นกันยาต้นตุลานะคะ เจอกันได้พี่จ๋า กันหนาวแบบบุนวมเด้อ